สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะจะเป็นคลิป Vanguard ดีภาษาไทยนะคะ เป็นการเจอกันระหว่าง deck อ่าแมกโนเลีย Stoicheia นะคะ แล้วก็จะเป็น deck บูธนะคะเวแลนบูธนั่นเอง
ครับผมเป็น Dark State
ก็จะ เป็นของกัสติเราจะมาดูกันว่าระหว่างแมกโนเลียและบูธนะคะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะไป
นะครับ อ๋อ
ครับ
อ่ายิงชบชบโอเคจะเป็นบูสเริ่มก่อนครับ
ชุบ เห็นหนึ่งใบค่ะ
เปลี่ยนสามใบครับ ซึ่ง ก็จะมีของเสริมจาก ซี พี ศูนย์สอง เรียบร้อยทั้งสอง deck เลยนะครับผม
นัตตี้
ครับผมพี่ยศเป็นเบอร์นิ่ง เริ่มก่อนตัวหนึ่งทิ้ง draw trigger ครับ ride เป็นสตีฟ skill ของสตีฟครับ call การ์ดจาก soul หนึ่งใบลงช่องหลัง van แล้วก็ soul charge หนึ่งจะเป็น persona จบเลย
ตัวหนึ่ง ที่เป็นช้างค่ะ
ครับ
ไลท์ แล้วหลังจัวหนึ่ง skill และลายซอก้า soul blast หนึ่งจัวสอง ถ้าไม่ทิ้งออเดอร์จะต้องทิ้งมือสองใบ แต่พี่ยังมีออเดอร์ สัตว์เขาแห่งพงไผ่
อืม ครับผม
แปดพัน van
no guard ครับ
ได้เช็คไม่มี trigger
damage check critical trigger ครับของทั้งหมดกับ vanguard
ผ่านเลยค่ะ
เขาดำพิวา stand and draw ทิ้ง draw trigger อีกใบครับ ride เป็นริชาร์ด skill ของริชาร์ดครับนำเรียนหนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ call เลนาร์ดครับ แล้วก็ call มาเบล หมื่นเจ็ดที่ vanguard ครับ
ไม่ป้องกันค่ะ
ได้เช็ค พี จี ครับ
ไม่มี trigger
เลนาร์ดตี van ครับหนึ่งหมื่น hit มี text hit soul charge หนึ่ง
ต่อ trigger ค่ะ
อะไรครับ
stand ตัวหนึ่ง นี่เป็น เอ็น พี ค่ะ ride หยิบออเดอร์จากหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ เอาภูมิปัญญาแห่งสัจจะขึ้นมือค่ะ battle เลย
ครับผม
หนึ่งหมื่นตี van
no guard ครับ
ได้เช็ค ออเดอร์ปวดหัวจัด
damage check ครับ ไม่มี trigger
ผ่าน turn ค่ะ
เอาเป็นว่า stand and draw ทิ้งเป็นมาโจลี่ครับ ride ครับเป็นบรูซ call พรีเซนเตอร์ครับ battle บูทโจมตีครับสองหมื่น
สองหมื่นเหรอ ไม่ป้องกันดีกว่า
twin drive ครับใบแรก เป็นน้องเต่าใบที่สองครับเป็น พี จี
หนึ่ง damage ค่ะ ไม่มี trigger
ให้พรีเซนเตอร์ boost แล้วก็เลนาตี van ครับ skill พรีเซนเตอร์ถ้า boost หรือตีแล้ว van เป็นอ่า boost ตัวนี้ จะ soul charge หนึ่งแต่ถ้าเป็น final rush จะชาร์จอีกหนึ่งอันนี้หมื่นแปด vanguard hit ไม่เทคครับ
หมื่นห้าค่ะ
จบ turn
แต่เป็นหนึ่งใบ ทิ้งบนหัวจัง ไปค่ะแมกโนเลีย ได้ออเดอร์ค่ะ ภูมิปัญญาแห่งสัตว์ป่า counter blast หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทิ้งสามใบบนส่วนกองการ์ดค่ะ เลือก normal อ่าเลือกการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า van นะคะ ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard แต่ถ้ามันเป็นแมกโนเลียจะเลือกไม่ call สองใบอ่าเลือก call ไม่เกินสองแทน หนึ่งสอง
สอง
สาม
สามโอ้มีแต่ตัวที่ใช้งานได้นะครับ อุ้ยน้องช้างก็อยู่หลังแวน
เหมือนช้างอยู่หลังมันไม่จำคิดก่อน แบบนี้ดีกว่า
ได้ครับ
มาลงสนามช่อง rear guard ค่ะ soul blast หนึ่งใบเป็นแมกโนเลีย เลือก rear guard หนึ่งตัวของคุณค่ะ อ่า unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้และบวกห้าพัน เลือกเป็นตัวของ อืมคิดก่อน ช้างแล้วกัน
ได้ครับ ทั้งหมดห้าพัน
ตีแถวหลังได้ อ่ะแค่นี้เลย ตี van อ่าตีข้างค่ะหนึ่งหมื่น
No guard ครับ
สิบสามตี vanguard
No guard เช่นกัน
พี จี ไม่มี
damage check ครับ no trigger เป็นอีเดน
counter blast หนึ่งของ van ค่ะ บวกตัวนี้ห้าพันตีจากแถวหลังได้ แล้วก็ตัวนี้ถ้ายืนแถวหลังจะบวกหมื่นค่ะ ไม่ได้ตีค่ะช้าง จะเป็นสิบห้าไอสิบแปดนะคะ ตี vanguard บอกว่าถ้ามี unit สองใบหรือมากกว่าอยู่ในคอลัมน์เดียวกับ unit บวกห้าพันซึ่งอันนี้มีข้างหน้ามันมีใบเดียว ซึ่งจะไม่บวกสิบแปดค่ะ
สิบแปดโอ้ no guard เช่นกันครับ
ก็คือข้างหน้าจะนับของตัวเองหนึ่งของคู่แข่งหนึ่งแล้วก็ข้างหลังอีกหนึ่งก็คือข้างหน้าของมันเองนะคะ ก็คือถ้าช้างอยู่หลัง
ครับผม
van อันนี้จะนับเป็นสามตัวพอดีก็จะทำได้หมดค่ะเหลือสิบแปด van
แต่ก็ยังต้อง no guard อยู่ดีครับ damage check อีเดนครับ โอ้ยอีเดนสองตัวเลยเหรอ
สองหมื่นสามพัน vanguard
ไม่มีการเลย เก็บไปการ์ดชนะแล้วกัน damage check เออ
อีเดนสามตัว
อีเดนสามตัวเลยเหรอ
เนี่ย skill ของ N Pink นะคะ คอลัมน์นี้พี่เอย่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในการ retire เพราะว่าพี่เอย่ายืน unit อ่า rear guard สามตัวพอดี
ก็คือไม่โดนเลือกนั่นเอง
ใช่
ถ้าโดนยศจั่วหนึ่งครับ final rush ไม่มี persona ครับ ออเดอร์ครับผม S bar full drive counter blast หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้ว call มือหนึ่งใบลงช่อง rear ครับจั่ว ถ้ารู้ว่าจะจั่วได้ใบนี้ฉันคง call ไปแล้วอ่ะ call เลนาครับแล้วก็แถวหน้าได้หมื่นตอนนี้มีแค่สองตัว
ไม่ได้เผลอเนาะ
ไม่ได้เผยครับ
โอเค พี่ยาได้
อันนี้อยู่ทาง final rush อ่ะอีเดน
พี่ ถ้าปิดไปได้พี่จะปิดตัวเธอน่ะ
ไม่ใช่อีเดน เลนาบวกอีกห้าพันครับแล้วก็จะตีทั้งคอลัมน์ได้
ห้ามห้ามเช็คสามหิว
<laughs> call เป็นน้องเต่าแล้วก็พี่ว่าจดได้ใบนี้พอดีครับอีเดนใบที่สี่เสียดายมากอีเดนครับอยู่สถาน final rush บวกห้าพัน battle อีเดนครับ boost โจมตีใส่ vanguard ครับอ่าสองหมื่นสามพันแล้วก็ skill ของพรีเซนเตอร์ soul charge สองใบหนึ่งสองโอ้โหชาฟอนฟอน
หมื่นห้าค่ะ
อันนี้ boost ตีครับใส่
อ๋อ
อืม
มันเป็น continue ถ้าอยู่แถวหลังจะบวกหมื่นครั้งอัตโนมัติจะอยู่สิบแปด
อ่ะโอเคงั้นพี่ว่าขอตีทั้งแถวนี้เลย skill ของคนนี้ครับบัตหนึ่งนำ rear หนึ่งใบเข้า soul พี่วดเอาเป็นคนนี้เข้า soul ครับแล้วก็นำ soul หนึ่งใบขึ้นมือเอาเป็น front trigger ขึ้นมือครับเลนาโจมตีใส่ทั้งคอลัมน์ครับ hit มี skill อ่าจะเป็นสามหมื่นสามครับถ้า hit soul charge หนึ่ง call soul ลงมาช่องว่างได้ใบหนึ่ง
สามหมื่นสาม
ตีทั้งคอลัมน์นี้ครับ
เฮียเปิดมาเลย
โอเคครับอันแรกครั้งแรกครับไม่ hit soul charge
ตัดเกอร์เข้าไปฟรี
ยศ call เป็นสตีฟครับครั้งที่สองครับ soul charge ไม่ได้ call สตีฟอยู่ในสถานะ final rush บวกอีกห้าพัน boost โจมตีใส่ vanguard สามหมื่นครับ
ไม่ป้องกัน
skill ของ boost ก่อน soul blast ห้าใบก่อนสองสามสี่ห้า stand rear guard แถวหน้าครับแล้วก็ skill ของมาเวล counter blast หนึ่ง van เป็น triple drive ครับ
ไม่ป้องกัน
อีเดนลุกบวกคีด้วยโอเคครับผม triple drive first check second check third check critical trigger ครับ คีให้ van พลังให้กับอีเดนครับ
สอง damage ภูมิปัญญาสัตว์ป่า heal trigger heal ไม่ได้พลังให้ vanguard
โอเคครับเลนาร์ดโจมตีเหรอไม่มือแบบนี้อีเดนครับโจมตีใส่ vanguard จะเป็นหมื่นแปดสองหมื่นสามสามหมื่นสามสามหมื่นแปดสอง critical ครับ
Perfect Guard ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งกิโลสุระ
เลนาร์ดโจมตีใส่ vanguard ครับสองหมื่นห้า hit text hit soul charge เฉย call ไม่ได้บอร์ดเต็ม
ไม่มี trigger
soul charge ครับเป็นวาโจลี่
โอ้ยไม่เป็นฮิว
เออว่าแต่ฮิวฮิวที่หายไปไหนนะเดี๋ยวเพิ่นครับผม
แล้วเวลาปิดเกมฮิวนะเข้า turn จั่ว
ก็อาจจะ final heal ก็ได้นะ
persona ride ค่ะ
เพราะว่าพี่ว่าจะไม่เจอฮิวแม้แต่ใบเดียว
จั่วหนึ่ง แถวหน้าบวกหมื่น
ตัวหน้าอะไรซะด้วย
Call ค่ะ soul blast หนึ่งใบค่ะเป็นเป็นแมกโนเลียเมื่อลงสนาม เลือกหนึ่งตัวสามารถตีจริงๆมันก็ตีได้อยู่แล้วไม่ต้อง ไม่ต้องทำ
โอเคครับ
เป็นพิงค์ ปวดหัวจัง
โอ้ย
soul blast หนึ่ง
ออเดอร์สุดแข็งแกร่ง
บวกห้าพันค่ะ และ skill เล่นออเดอร์บวกอีกห้าพัน
โอ้
กิโนซุล่า
ทำไมต้องเป็นแกด้วยกิโลโซล่า
ตัวนี้ยืนแถวหลังนะคะ จะบวกหมื่น battle ค่ะ
ครับ
หนึ่งหมื่นตี vanguard
สองหมื่นหรือเปล่า
อ่ะใช่สองหมื่น
ป้องกันแล้วก็ intercept ด้วยอีเด
สองหมื่นสามพันโจมตีใส่ vanguard
front trigger แล้วก็พรีเซนเตอร์ครับเป็นสามหมื่นแปดสองได้
over trigger ค่ะ
ของกันเลยเหรอ
ไม่มี over trigger
โอ้ยมาจริงด้วย
ไอ้นี่ อืม พี่จะไปทรมานพี่โอ๊ตเล่นดีกว่า ละลานให้กิโนซิล่าค่ะ
อ้าว อาจจะระวังพลาดนะพี่อาจจะรอดก็ได้นะ
front trigger ก็โยนอันนี้มา อันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร จั่ว remove over แล้วก็จั่ว draw trigger
ครับ
heal หนึ่ง damage ค่ะ แล้วก็คิให้ กิโนซิล่า อันนี้คืออะไรเอ่ย heal
ใช่
อืม counter blast หนึ่งของ van ค่ะ ห้าพันตีแถวหลังได้
อ้าวพี่โอ๊ตอาจจะรอดเพราะช็อตนี้นะครับเนี่ย บังนะ เพราะมันกลายเป็นจากสอง dam พี่โอ๊ตอาจจะต้องปล่อยแค่ dam เดียว นี่แหละโอกาสพี่โอ๊ตมาแล้ว
ยูโนซูล่าโจมตีค่ะ counter blast หนึ่งโยนร้อยล้านไปให้ตรงนี้ค่ะ
Perfect Guard ครับทิ้งเป็นออเดอร์จากมือ
โอเค ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ป้องกันครับเป็นสามหมื่นสาม
โอเคค่ะ อันนี้สิบสามบวกห้ามาสิบแปด skill ค่ะ มีสองใบหรือมากกว่า เป็นหนึ่งสองบวกห้าพันไม่ถึงสามก็จะเป็นยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม no guard ครับ damage check heal trigger ครับผลทั้งหมดให้กับ vanguard heal ได้
อ่ะร้อยล้านพอไหม
พี จี ยังไงล่ะ
อืม ผ่านค่ะ
<laughs> แต่ว่าพี่โอ soul ไม่ถึงนะครับตอนนี้ soul มีแค่สี่ใบต้อง ช่วยแล้วล่ะแต่พี่โอ stand and draw ไม่มี persona ครับ ประกาศ final rush ครับสตีฟบวกห้าพัน ขึ้นหน้าไป เลนาบวกห้าพันครับ อืม soul พี่โอ๊ตมีมาโจลี่อยู่เหรอ ถ้างั้น อย่างเงี้ยแหละ หมื่นสาม vanguard ครับ
Intercept
เดนาโจมตีใส่ทั้งคอลัมน์นี้ครับสองหมื่นสามพัน skill คนนี้หนึ่งบาท เอาสตีฟเข้า soul ครับ หยิบ soul หนึ่งใบขึ้นมือพี่ว่าหยิบเป็น โซซาน่าครับ
โอเคงั้นพี่โอ๊ตก็ยังลุกไม่ได้เพราะไม่เป็นสถานะอยู่ดีถึงให้โซห้าเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ soul มีแค่สี่ใบต้องฮิตอย่างน้อยหนึ่งครั้ง อันนี้สองหมื่นสามโจมตีใส่ทั้งคอลัมน์นี้ครับ
สองหมื่น
เพราะว่าพี่โอ๊ตมีมาโจลี่อยู่กับพรีเซนเตอร์ soul พี่โอ๊ตจะถึงแน่นอนถ้าพี่โอ๊ตได้ call แม้แต่ตัวเดียว ขอหมื่นห้าสองรอบ
ไฟมันเร็ว
โอเคครับ skill ของเรนาร์ดใบแรก soul charge ครับ call มาโจลี่ ใบที่สองครับ soul charge ครับ call เป็น สตีฟ สตีฟบวกห้าพันเหมือนเดิม boost มาโจลี่ตีครับ skill มาโจลี่เก็บสองเต่าจั่วหนึ่ง soul charge หนึ่ง แล้วบวกหมื่นครับ เป็นสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหกสามหมื่นหกครับ
หนึ่ง damage ไม่มี trigger
boost ตอนนี้ soul ถึงแล้ว ตี vanguard ครับ soul blast ห้าใบ อ่าเหลือ front ไว้ห้าใบนี้ stand แถวหน้าครับ แล้วก็ skill ของมาเบล counter blast หนึ่ง van ไป triple drive ครับ สองหมื่นสาม drive check อันนี้หมื่นห้าอันนี้สองสาม
สองหมื่น สามสามค่ะ
สองได้เข้า twin drive ครับ เอ้ย triple drive ครับ persona พี จี over trigger ครับ ก็ร้อยล้านให้กับ vanguard แล้วก็ move ตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ผลพิเศษครับ van บวกหมื่นบวกขี้
ใช่
ครับผม
อ่าก็จบไปนะคะสำหรับคลิป fight ระหว่างแมกโนเลียและบูนะคะ ก็เป็นบูชนะไปในคลิปนี้นั่นเองสำหรับคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ วันนี้พี่กับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย